ก่อนที่จะทำเนี่ยถ่ายถ่ายมาเนี่ยมันก็
ครับผม
ทำวิ่งไม่ได้หรอกทำไปก็ ทิ้งเปล่า
มีมีคนสบประมาทอย่างนั้นจริงเหรอนะ
มันมันก็มีอยู่แล้วแหละ
เอาง่ายๆคือเครื่อง เค อาร์ มาอยู่ใน body Mio เป็นเกียร์ออโต้
ใช่
ถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ทีเดียวติด ทีเดียวติด ง่ายมาก โอ้ยใช้งานได้จริงอะนะ ไม่ต้องสับเกียร์เลยเนาะ เชี่ย แม่งได้อะ โอ้โหขับไปไหนมีแต่คนมองอะเมื่อกี้
นี่นี่เป็นคนแรกนะที่ได้นั่ง
จริงเหรอฮะ
ที่ได้นั่ง
ผมเป็นคนแรกเหรอ
ใช่
อุ้ย เป็นเกียรติมาก โอ้ย สุดยอด เห็นท่อเงาๆนี่ไหมครับ ทุกทุกคน เห็นปะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา นี่ โลโก้ชัดเลยนะฮะน้าแดงนะครับ อืม ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นี่คำว่ากิฟต์คุ้นๆ อยู่ใน body ที่แปลกๆ ก็คือ Mio นะครับ สุดๆ พบกับน้ามาโนดเซอร์วิสอีกแล้วนะครับอีกตอนหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คือลูกค้าเนาะใช่ไหมเขาอยากได้
ครับ
แบบว่าหัวแดดแต่นะแบบเล่นข้ามไปอีก step หนึ่งเลยอะ่ะ เป็นหัว เค อาร์ หลักแนวคิดในการทำงานของคันนี้นะคิดว่ามันจะสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์เลยเลยครับไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะว่า
ครับ
เรา ทำด้วยแบบมี balancer ด้วย
อืม
มี balancer ด้วยแล้วก็
ครับ
ขี่นิ่งมากไม่มีสั่นไม่มีอะไร
ลองแล้ว
ลองแค่คร่าวๆไปแล้ว
อืม แต่ยังไม่ลองเต็มระบบนะเดี๋ยวก็ใจเย็นใจเย็น
ยังไม่ลองหมดยังไม่ลองหมดมือแค่นี้
ผมถามระยะเวลาหน่อยครับ ในการทำ Mio หัว เค อาร์ คันนี้ฮะ ใช้เวลาเท่าไหร่
ทำจริงๆเนี่ยนะผมคิดว่าถ้าทำจริงๆโดยตรงแล้วไม่เกินสองเดือน
ประมาณนั้นแหละฮะ
ไม่เกินสองเดือน ถ้าทำทุกวันเนี่ยเดือนเดียวก็ทำเสร็จครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้ช่วงนั้นพอรับออเดอร์มาแล้วก็มีรายการแข่ง
ครับ
มีรายการซ้อมรถบ่อยมากก็เลยไม่ค่อยได้จับมัน
อ๋อ
นี่มาจับจริงๆอาทิตย์เดียวก็เสร็จแล้ว
ผมว่าเพราะว่ามันปิดสนามหรือเปล่าน้าก็เลยมีเวลา
ก็เลยมีเวลาทำ
นั่นไง <laughs> ใช่ การที่ว่างนะฮะมันจะทำให้เกิดโปรเจกต์นี่แหละสำคัญเลยนะครับ
ครับ
และเรื่องของอันนี้ผมเรียกได้ว่าเป็นออโต้ได้ไหม
ใช่มันต้องเป็นออโต้อยู่แล้ว
อ๋อออโต้แน่นอน
ออโต้แล้ว
อ๋อสองจังหวะออโต้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในเรื่องของ
สองจังหวะออโต้
ออโต้รถเล็กนะพวก พวก แซด เอ็กซ์ พวกอะไรนะครับแต่นี่เรียกได้ว่ารถใหญ่ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องของ เค อาร์ และในเรื่องของความแรงนะคิดว่าต่างจาก เค อาร์ ทั่วไปไหมฮะ
ผมคิดว่า step นี้ถ้าไล่สมบูรณ์ผมว่าสองร้อยหนึ่งเมตรมีเลขหกแน่นอนครับ
มีเลขหกแน่นอน
มีเลขหกแน่นอนครับ
โอ้ย หลายๆคนอาจจะดูไม่ออกนะว่าแบบมันจะวิ่งดีขนาดไหนผมว่าผมก็ไม่ทราบนะว่าเพราะผมก็เพิ่งมาเคยเห็นกับทุกๆคนนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีความแปลกตามากเรียกได้ว่านักประดิษฐ์ของวงการสองล้อเลยนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นเสื้อทองทั่วไปเหรอฮะ
ครับหนึ่งแปดห้าห้า
ฮะ
เสื้อตัวอยู่ในรถนี่มันเป็นเสื้อ ตีปอกลูกหกสิบเอ็ดมิลอยู่
ครับ
<coughs> คือเรายังไม่ได้เปิดพอร์ตเปิดอะไรแค่เกาๆไว้เฉยื
อ ม
แต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นสองชุด
ครับ
หกจุดสองมิลหนึ่งชุด
ครับอันนี้คือที่เตรียมไว้เหรอฮะ
แล้วก็จะทำหกสิบแปดหนึ่งชุด
อ๋อมีหกเอ็ด หกสอง หกแปด
ครับ
สามหัวเลย
ผมจะดูว่าชุดไหนที่มันแมทกับ
โอ้
ท่อนล่างมิโอมั่งอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ท่อนล่าง Mio คือใช้ทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าไงฮะ
ใช่ใช่ทั้งหมดทั้งหมด ก็คือชุดสายพานชุดอะไรเป็นของมิโอทั้งหมด
ครับและพวก ผมดูพวกออโต้ไม่เป็นนะอย่าหาว่าผมมึนๆนะแล้วตอนนี้ฮะเป็นของ Mio หมดเลย
ก็คือชุดนี้เป็นชุดชุดหัวใจของท่อนเนี้ยท่อนทำงานเนี้ยเป็นของ
ครับ
เค อาร์ ทั้งชุด
เป็นของ เค อาร์ ทั้งชุดเลย
ใช่
เอาง่ายๆคือตัวขับเคลื่อนน่ะแล้วก็พวกเกียร์นั่นเนี่ยเราเป็นของออโต้
มิโอ
Mio
อ่าใช่
แต่ถ้าในเรื่องของเรื่องแท้งเทสนั่นนี่สมมุตินะแล้วก็เสื้อก็จะเป็นเค
เป็นของเค
อาร์
อาร์
เพราะฉะนั้นบางคนอย่างงนะครับง่ายๆคือ เครื่อง เค อาร์ มาอยู่ใน body Mio เป็นเกียร์ออโต้
ใช่
ถ้าให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนรถสายพานทั่วไปเหมือนพวก X-Max อะไรพวกนี้เนาะใช่ไหมฮะเปรียบเทียบนะครับ
ใช่ใช่
หลังจากที่นะทดลองขับขี่แล้วรู้สึกเป็นไงบ้างฮะการขับขี่
ก็ตอบสนองดีไม่สั่นไม่อะไรครับอัตราเร่งก็ดีแต่ทีนี้ว่า
ครับ
เราต้องใช้ความเร็วให้ถูกที่
หมายถึง
คือเราต้องไปลองที่สนามเท่านั้น
สนาม เข้าใจ
จะไปปิดปาร์ต
เออ
โชว์
ฮะ
ชาวบ้านไม่ถูกต้องครับ
ไม่ค่อยดีใช่ไหมนะ เกือบเกือบเกือบเหมือนกันเนาะที่มีประเด็นอะ
ก็คือประเด็นประเด็นที่วันนั้นที่มีสายตรวจล็อกก็คือเขาคิดว่าเรา
โอ้
เราเนี่ยเป็นนักซิ่งเป็นนักแว้น
อ๋อ
และชั่วโมงนี้
ฮะ
มันมีการกวาดล้าง
ครับผม
รถที่ใส่ท่อดังขี่ตามท้องถนน
อื ม
จังหวะเราไปเดินคอช่วงเลี้ยวแค่หน่อยเดียวแล้วก็
ครับ
ปกติจะยกรถขึ้นรถไปขึ้นน่ะนะ
อ๋อแล้ววันนั้นนึกไงฮะ
แล้ววันนั้น ก็เลยอยากตอบโจทย์ว่าเอ้ยลองขี่ดูหน่อยดิมันแค่สองกิโลแค่นี้ลองขี่ดูดิว่ามันจะตอบสนองเราไงมั่ง
ครับ ครับ
มามาเจอสายตรวจพอดีก็สายตรวจ้
โอ
ควบเลย
<laughs>
แต่ไม่เป็นไรเราก็อธิบายให้เขาเข้าใจแล้วเขาก็โอเค
โอ้ ฮะ
ไม่มีอะไร
อืม ครับก็ราบรื่นดีเนาะ
ก็คือก็จุดประเด็นเนี้ย เราก็บอก น้องๆหรือว่าวัยรุ่นที่แว้นบนท้องถนน
ครับ ครับ
ก็อย่าอย่าไปทำเลยเพราะว่าไปซิ่งมันในสนามดีกว่า
ฮะ อื
ปลอดภัยกว่าแล้วก็เท่กว่า
ม หล่อด้วยเนาะมันดูแบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ครับ จะนอนจะอะไรคือเขาปล่อยให้เต็มที่ในสนาม
นะ
ครับ
โอ้โห แล้วไปตีท่อมาก็การขับขี่ดีขึ้นไหมฮะนะ
ครับเพราะว่า ให้มันเข้ามุมเข้าอะไรให้มันดูสวยงามด้วย
เอาง่ายๆคือถ้าจะไปอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ใช่นะผมว่า
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
สำหรับออโต้มันต้องแบบว่าม้วนๆอันนี้เรียกท่อม้วนใช่ไหมฮะ
ครับ ท่อนี่ก็ เป็นท่อ เค อาร์ ลูกห้าเก้าอ่ะนะ
ครับ
ก็เอามาดัดแปลงตัดต่อเองเดินเองหมด
อ๋อเดินเองหมด
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วการปล่อยทางเดินไอเสียเนี่ยมันจะมีผลต่อเครื่องยนต์ไหมครับ
ไม่มีอ่ะไม่มีเพราะว่ามันเป็น อัตราการตัดต่อมันก็อยู่เท่าเดิม
อ๋อเข้าใจละ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรของมัน
ไม่ได้สั้นลงยาวขึ้นอะไรพวกนี้
ใช่ใช่ใช่อยู่เท่าเดิม
อ๋อแค่เปลี่ยนองศา
แค่เปลี่ยนองศาในการเดินของมันแค่นั้น
อ๋อฮะ งั้นก็ เห็นทรงอย่างนี้แล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับในเรื่องของการขับขี่
นี่ไปให้น้าแดงตีน้าแดงบอกกูไม่ได้ตีนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ฝีมือ
ไม่ใช่เออมันเอา
แสดงว่าน้าทำเองหมดเลยอะแหละ
ทำเองทำเอง
ทั้งคันเรียกได้ว่า
เดี๋ยวมีใครบอกว่า
ฮะ
มีท่อก๊อป
ครับผม
ป้ายเพจของน้าเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้ตีนะครับ
เพราะอะไรฮะ
เขาไม่ได้ตีนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ
<laughs> โอ้ส่งเท่มากๆเลย แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า อันนี้ก็ถือว่าถ้าถ้าวิ่งถ้าวิ่งจริงๆถ้าวัดไปในเรื่องของความเร็วเนี่ยนะว่านะว่าเกินร้อยร้อยแปดไหมเอาตรงๆเลยถามง่ายๆเลย
ไอ้ตรงนี้เรายังตอบโจทย์ไม่ได้นะ
ฮะ
เราต้องไปวิ่งจริงอ่ะถึงจะคุยได้ผมไม่อยากโม้อะนะ
อ๋อ
ทำอะไรทุกอย่างผมไม่เคยคิดจะโม้ไปก่อนงาน
ครับผม
ทำเสร็จจะต้องเทสด้วยตัวเองทุกอย่างของทุกอย่างผมทำเนี่ยผมไม่เคยที่ว่าจะโม้ว่าจะวิ่งเท่านู้นเท่านี้ผมไม่เคยไม่เคยคิด
อ๋อฮะ
ผมคิดแค่ว่าผมพัฒนา เครื่องยนต์ที่ผมทำเนี่ยให้ดีที่สุด
ครับ
ว่ามันจุดตันจุดบกพร่องตรงไหนแล้วก็กลับมาพัฒนาให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง
ครับ อ๋อ
ครับ การที่ว่าจะขี่เร็วเท่าไหร่เนี่ยมันต้องไปตอบโจทย์ที่สนามอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ก็เลยยังตอบ น้องๆไม่ได้ว่า
ฮะ
เสร็จแล้วจะวิ่งเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่
อ๋อ
เดี๋ยวไปรอชมตอนที่ยกไปสนาม
อย่างนั้นจะดีกว่านะ
ใช่ครับ
ผมว่า
ครับ
มันจะหาว่าคุยหรือเปล่างี้เชื่อไหมผมว่ามันต้องมีคอมเมนต์แนวนั้นอยู่แล้วล่ะ
ครับครับ ใช่ใช่
แต่ก็ยังพูดไม่ได้
ก็ก็ก่อนที่จะทำเนี่ยถ่ายถ่ายมาเนี่ยมันก็
ครับผม
ทำวิ่งไม่ได้หรอกทำไปก็ ทิ้งเปล่า
มีมีคนสบประมาทอย่างนั้นจริงเหรอนะ
มันมันก็มีอยู่แล้วแหละ
มีเยอะเลยใช่ไหม
ครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ช่างทำเวฟทำอะไรเนี่ยนะมีเป็นเรื่องตลกทั้งนั้นแหละที่ทำแล้วมันจะวิ่งได้ไหมอะไรไหม
ครับ ที่จุดเริ่มต้นที่จะเริ่ม ทำเวฟก็โดนเหมือนกัน
คือของทุกอย่างอ่ะ ผมบอกให้นะ ของทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย
ครับผม
มันถามใครไม่ได้เลยว่า วิ่งได้ไหม
เพราะไม่มีใครทำไง
ถ้าเราไม่ทำแล้วเราไม่ลองเราจะไม่รู้เลยว่า
เออ
ของที่เราทำดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ดีเราก็คัดออกไปเอาของที่ดีเข้ามาทำมันต้องพัฒนากันอย่างนี้เครื่องรถรถแข่งมันถึงจะไปได้ไกลกว่า
ครับ ครับ
ทุกๆทุกๆวันตอนที่เราทำกันแบบนี้ ถ้าทำอยู่สม่ำเสมอเหมือนเดิมมันก็อยู่เท่าเดิมแหละไม่มีการพัฒนา
เอาง่ายๆอะ
เครื่องยนต์ได้
ถ้าถ้าที่น้าทำขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะโซนิกเอยเวฟเอยหรือว่า Mio คันเนี้ยผมว่า แรกๆอ่ะมันก็เหมือนกับ ทางมืดๆอะเนาะ
ครับ
ที่ช่างหลายๆคนไม่เห็นกันแต่พอมีคนคนหนึ่งที่เขาทำมาก็กลายเป็นแบบแสงสว่างเล็กๆละทำให้แบบว่าต่อยอดได้
ครับ
คราวนี้ก็รอดูรอ test นะฮะ แล้วมาถึงจุดนี้แล้วช่วยแนะนำคาบูนะทำไมมันใหญ่จังครับมันคือคาบูเลยครับ
คาบูก็เป็นคาบูหัวใจ
ทั่วไป
ที่เขาใช้แข่งโอเพนเอ
สามสามแปดสี่สิบอะไรเงี้ยอ๋อคาบูรุ่น
อาร์เคอาร์นี่แหละ
open ทั่วไปนะครับ แล้วในเรื่องของการไล่ยังไม่ไล่ข้างใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ไล่ข้างยังไม่ได้ไล่น้ำมันก็แค่คร่าวๆไว้เฉยตอนนี้
ครับผม งั้นถึงจุดนี้แล้วขอสตาร์ทฟังเสียงให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
โอเคเลยเป็นเกียรติมากๆนะฮะได้ฟังเป็นบุญหู ทีเดียวติดทีเดียวติด ง่ายมาก เสียงเสียงมันเหมือนแบบ เค อาร์ ทั่วไปอ่ะ คือ เค อาร์ ดีๆนี่เองอะฮะ ช่วยเร่งให้ผมฟังหน่อยครับ เฮ้ย โอ้ เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่อง ดับมาแล้วครับ อุ้ย เสียงเสียงโหดเสียงเสียงมันก็
ก็ อารมณ์ก็ขี่ เค อาร์ แหละ
อืมใช่เลย แล้วก็ออกเทนนั่นนี่ชัดเลยผสมเต็มที่ถังน้ำมันก็ตำแหน่งเดิมใช่ไหมครับ
คือเขาส่งรถมาเป็น body เดิมที่ทำเนี่ย
อ๋อฮะ
ตอบโจทย์คือรถเขาเป็นรถขี่เล่น body เดิม
ครับ โอ้เฟียวเฟียวเฟียวมากเฟียวมาก ขอดูฝั่งนี้แป๊บนึง นี่ก็เมื่อกี้ เท่าที่เห็นบิดบิดนิดนึงก็มาละบิดนิดนึงก็มาผมว่าอัตราเร่งน่าจะ smooth นะครับนะ พูดแล้วอยากแบบอยากเห็นตอนวิ่งอ่ะ
รอชมอาทิตย์หน้า
เออรอชมในสนามนะครับรอชมในสนาม
ครับ วันทั้งแน่นอนเราไม่สนับสนุนนะครับ
อืม
ผมทำรถมา ผมไม่เคยเอาไป test ข้างนอกเลยนะ
ครับ
มีวันนั้นแค่ไปแค่แค่ขี่ไปตีท่อยังโดนแล้วคิดดูดิ
โอ้ยขี่แบบนิ่มๆอะเนาะขี่แบบผู้ใหญ่แล้วอะยังโดนอะ
เออแต่เสียงมันดังมามาปื๊ดปื๊ดมาคือเรา
อ๋อ
หวดมาบืดบืดมาอย่างเงี้ยเสียงมันเข้าหูก็มาควบเลย
อ่าฮะอ่าฮะ <laughs> เออ แล้วพอจะแบบว่าไม่ได้เทสนะนะแบบว่าขี่แบบออกนอกซอยตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
หน้าหน้าบ้านหน้าบ้านแบบว่าให้ขี่ตอนแบบว่าอยากเห็นตอนเขาวิ่งอ่ะได้ไหมนะ
ได้
เอ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็แนะนำให้รู้จักน้ามาโนเซอร์วิสเจ้าของ มีโอ น้าก็จะพาผมซ้อนนะฮะ จะพาผมซ้อน ไม่ตาย ขออนุญาตนะครับ เหยียบตรงไหนอ๋อเหยียบตรงนี้นะฮะ
ตั้งนี่เลย ได้
โอ้ โอ้ยเสียงโคตรเพราะเลย โอ้ยใช้งานได้จริงอะนะไม่ต้องสับเกียร์เลยเนาะ มันก็ดึงเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้บิดเลย
ยอดสุดยอด เออ ค่อยๆกลับมาแล้ว แรงมากแรงมาก ไม่น่าเชื่อว่ามันจะ smooth มากขนาดนี้นะ ไม่จะหงายเอาเดี๋ยว โคตร smooth เลยอะ เสียงเพราะเสียงเพราะโคตรชอบเลย นะเดี๋ยวผมลงถ่ายตอนน้าขี่เข้าไป อ่ะให้ดูอีกรอบ เนี่ยเลย โอ้ เชี่ย แม่งได้อ่ะ โอ้โห โอ้รู้เรื่อง
นี่เป็นแค่เครื่องยนต์เดิม
ครับเครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้แบบ
ๆยังไม่ได้ modify
ไม่ได้โมพอร์ตอะไรสักอย่างเลย เพราะจริงเพราะจริงเสียงท่อเพราะมากโอ้ขับไปไหนมีแต่คนมองอะเมื่อกี้
นี่นี่เป็นคนแรกนะที่ได้นั่ง
จริงเหรอฮะ
ที่ได้นั่ง
ผมเป็นคนแรกเหรอ
ใช่
อุ้ยเป็นเกียรติมาก โอ้ยสุดยอด
ยังไม่มีใครได้นั่งเลยนะ
จริงเหรอฮะโอ้ยผมรู้สึกดีมากๆเลยอะ โอ้โหตอนแรกก็ตกใจนะแบบน้าชวนไปขี่ข้างนอกก็
ก็เป็นมันเป็นรถใช้งานทั่วไปได้เลย
เออ ครับใช้งานได้จริงนะเนี่ย
ขี่ไม่มีรอบไม่มีอะไร ขนาดขี่สองคนสบายๆ
จริงครับบอกเมื่อกี้เมื่อกี้พอเร่งนิดนึงผมหงายนะ
คือไม่ได้บิดเลยนะ
มี
แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเหรอ
เองนะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ยิ่งสายพานรอบยิ่งสูง ทำ
ใช่ไหม
ทำรอบเครื่องให้
ครับ
ทำเสื้อให้แมทกับชุดไฟเท่านั้นแหละ
อ๋อ
อยู่ที่ว่าชุดข้างเนี่ยจะรับไหวไหมแค่นั้นเอง
นั่นแหละฮะ
แต่ไม่น่าจะมีปัญหา
ปัญหา
เพราะว่า
อืม
พวกสายพานทำลูก
ครับ
เจ็ดแปดสิบ ก็ยังทำกันได้อยู่
ก็คือน่าจะอยู่เนาะผมว่าเนาะมีโอ
ครับเพราะสองจังหวะมันมันดีตรงที่ว่ามันขึ้นไม่หวบหาบไง
ครับ โอ้สุดจริง สุดยอดเลยฮะใช้งานได้จริงก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่ให้ให้ดูให้เด็กรุ่นใหม่หลายๆคนรวมตัวผมเนี่ยเห็นว่าช่างไทยเนี่ยสุดจริงเรียกได้ว่าคันเดียวในโลกได้ไหม
ครับ
ผมใช้คำนี้นะขออนุญาตตั้งคลิปนะฮะคันเดียวในโลกนะครับอย่าหาว่าเวอร์ว่าอะไรนะฮะของจริงครับนามาโนดนักประดิษฐ์อัจฉริยะวงการสองล้อใช้คำนี้แล้วกันไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับทุกๆคนครับเอานะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่สนุกสนุกแล้วก็มีสาระแบบนี้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับอยากจะติดต่องานโฆษณานะครับรีวิวร้านต่างๆหรืออยากเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง ทู ที Motorbike นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ ดังนี้นะครับ B A S I C Z A ครับงั้นไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะฮะ